ว้าว ก็ skin ของ Coordinator แล้วก็ skin ของแม่งูมาแล้วนะครับ เป็น skin ม่วงที่เราจะต้องเติมตังค์เท่านั้นถึงจะได้นะครับ แต่ skin นี้เนี่ยจะราคาถูกกว่า skin ม่วงปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เหรียญแดงนะครับผม เพราะว่าเขาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติม skin อยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเหมาะนะ เพราะว่ามันเป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะแม่งูซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น skin ทองครับ แต่สุดท้ายก็เป็น skin ม่วงนะครับผม ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่มีตังค์ ก็อันนี้ก็จะเป็นสร้างป่าใหม่นะครับผม เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับ ก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะครับผม เอ่อ คุณเคยได้ยินชื่อต้นไม้ยักษ์ไหม นั่นคือป่าใหญ่ที่บลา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 ไปอ่านเองแล้วกันนะขี้เกียจ อู้คนสวนน่ารักนะครับ สวัสดี คุณคือแขกผู้มาเยือนป่าต้นไม้ยักษ์เหรอ เดี๋ยวนะ คุณ คุณนั่นเองที่อ่านบันทึกของฉัน เฮ้อ แอบอ่านบันทึกของคนอื่นมันไม่ดีเลยนะ แต่น่าเสียดายที่คุณต้องอ่านเจอเรื่องราวในอดีตของป่าไม้ยักษ์ ฉันคือผู้แห่งป่าไม้ หลังจากที่ป่าต้นไม้ใหญ่ถูกทำลายไป ฉันก็พยายามทำให้ป่าต้นไม้ยักษ์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่พลังของฉันแค่คนเดียวมันก็น้อยเกินไป ถ้ามีคนมาช่วยฉันละก็ หืม คุณยินดีจะช่วยฉันไหมล่ะ ต้นไม้แห่งชีวิตคือศูนย์กลางของป่าไม้ยักษ์ทั้งผืน เป้าหมายของเราคือการทำให้ต้นไม้แห่งชีวิตที่ถูกทำลายนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง โอเค นี่น่าจะเป็นระบบการสอนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มีกฎให้ปกพอ แล้วก็ให้เลือกนะครับผมว่าเราจะเอาตัวอะไรนะครับผม มีอีไลที่เป็นนกฮูกนะครับผม นายอีฟที่เป็น กระรอกอะไม่ไม่ไม่กระรอกคือ mechanic แต่นายอีฟเป็นตัวอะไรวะ ผมจำไม่ได้อะสกังก็ไม่ใช่ สกังมันเป็นตัวที่มันตดออกมาแล้วเหม็นน่ะนะครับ มันคือตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้อะเอาเป็นว่าเป็นสัตว์ตระกูลกระรอกแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นกระรอกซึ่งเป็น mechanic นะครับผม ถามว่าผมเอาใครเหรอ ผมชอบอีไลครับ ผมเลือกอีไลแน่นอนครับผม คู่หูสัตว์เลี้ยง ต่อไปนี่ก็เป็นกฎนะครับผมนะ กฎก็มีประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดคุณเล่นนะครับผมคะแนน สองพัน ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับแสงพราวแห่งต้นไม้นะครับผมสามารถใช้แลกเปลี่ยนไอเทม ต่อมานะครับผมชนะแพ้เสมอเนี่ยจะได้รับตามจำนวนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถรับสามารถรับแสงแห่งป่าไม้เนี่ยได้สูงสุด ห้าสิบ อันต่อวันนะครับผม โอ้โหยาวเบื้อยเลย โอเค ร้านค้าเพาะปลูกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นพวกเอ่อ อันนี้น่าจะเป็นพวกเอ่อ item ที่เราจะต้องใช้ทำการแบบฟื้นต้นไม้นะครับผม แล้วกดอัปเกรดก็กดตรงนี้เลยนะครับผม โดยการใช้ item เหล่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปบันทึกการปลูกนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกของรับฟรีนะครับผม เช็คอินรายวันประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ขีดการเติบโตก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราทำให้ต้นไม้เติบโตได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย แต้มเนี่ย เราก็จะได้ skin เอมม่ามานะครับผม ซึ่งเป็น skin ระดับสีฟ้านะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็น skin จำกัดนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยก็ skin ฟรีนะ ก็เอาหน่อยแล้วกันนะ โอเคก็มาแล้วนะครับ ก็ตัวละครที่เอามาเล่นนี้นะครับผมนะจะเป็นตัวละครออกธีมแนวสีเขียวนะครับผม อ่า กระตุกอีกแล้ว โอเคโจเซฟนะครับโจเซฟ เอ่อเมื่อเราเจอโจเซฟนะครับผมให้ปั่นไฟไปก่อนเลยฮะคือปั่นไปเลยครับผมนะเสร็จไม่เสร็จไม่รู้แต่ปั่นไปก่อนครับผม ถึงจะมีโอกาสตีติด Terror แต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีเจ้านักสำรวจนะครับผมซึ่งสามารถแก้ทางเรื่องการปั่นไฟถ้าเกิดเจอโจเซฟได้นะครับผม เอ่อ เดี๋ยวปั่นไฟเสร็จเครื่องนึงเดี๋ยวค่อยไปหาหีบแล้วกันเนาะ โอ้แมน โอเคเสร็จหนึ่งเครื่องก็ถือว่าโอเคแล้ว อู้ skin ทองซะด้วย เออลัคกี้กายไม่มี item ถือว่าลำบากนะเนี่ย ใช่มันลำบากมากครับแล้วโจเซฟคือมันตีไกลนะคือมันตีไกลนะพอๆกับอู่ฉางร่างขาวเลย พับสิรออะไรหรอก เอ อาจจะถ่วงเวลาให้เสร็จอีกสักเครื่องหนึ่งแล้วก็แล้วค่อยโดนตีป้าบหนึ่งก็ได้นะครับมั้งนะ อ้ายน่าจะไม่ทันน่าจะไม่ทันก็ตุกปักปักเลย คือ โอ้ย สวนยากนะ ไม่มี item แล้วก็โดนไล่คนแรกนะครับผมโดนจับคนแรกด้วยนะครับตอนนี้ก็ลำบากอยู่เพราะว่าคือ ในตี้นี้เนี่ยไม่มีหมอนะครับผมไม่มีหมอไม่มีบาร์เทนเดอร์นะครับและนายอีฟก็ติดเสี่ยวนะครับผมซึ่งมีโอกาสที่เขาจะมาช่วยผมลำบากนะครับแต่น้ำหอมก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะข้ามสปินโอเค ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคอยู่เด้อ ฟังฟังดีๆคือไม่มี item เลยนะครับผม นะแล้วมันก็คิดว่าผมดักไม้มันเป็นโอ้ shit เกือบ โอ้ยเมื่อกี้เมื่อคือเมื่อกี้เกือบโดนนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็โดนเป็นรอบที่สองจนได้เนาะ โอเคบินเรียบร้อยครับ ใช่นะครับ โอเค ต้นเกมควรปั่นนะครับ กลางเกมควรหาหีบ แล้วก็ท้ายเกมควรจะพลิกเกม คือโดนตีแล้ว แต่ไอเราก็ยังไม่รู้ว่า hunter อยู่ไหน นี่มันคืออะไรกัน วันนี้กูเป็นอะไรเนี่ย คือเสียงตอนต้นคลิปคือแบบเฮฮาปาจิงโกะมากครับ แต่เสียงตอนท้ายคลิปคืออะไร อะไรวะ โอ้ อูช้าง โอเค ตอนแรกกำลังจะบ่นเลยครับว่า เอ้ย อะไรวะ แบบ โอ้โห นี่คือโดนจับนั่งเก้าอี้แล้วยังไม่เห็น hunter อีกเหรอ อ๋อ ก็คืออูช้างนั่นเอง ดูปั่นไฟแล้วดีแล้วครับ มาเปิดหีบแล้วกัน ขอให้ได้ปืนนะครับ ได้ปืนมาถือว่าดี ขอบคุณ ป๊อปป๊อป อ่า ไปเลย วิ่ง ฟิว อ่า ติด มันเห่าอะไรของมันวะ ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินไหมนะ แต่ ก็ขอให้ได้ยิน เพราะว่าจะได้รู้ไงครับว่าความลำบากของการอัดคลิปมันเป็นยังไง นี่แหละเหตุผลที่กูอยากจะอยู่อพาร์ตเมนต์สูงๆอ่ะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะเจอกับอะไรแบบนี้ มันวุ่นวายแล้วมันก็ปวดหัวมากๆเลย เออ แต่จะทำไงได้ล่ะ ก็ชีวิตเรามันมาอยู่บ้านเดี่ยวแล้วนี่นะ คุยเถอะ ก็นะ การเล่นเกมนานๆเนี่ยนะครับผม มันไม่ได้ทำให้เกมสนุกเลยนะ คือที่จริงก็อยากจะเลิกอัดแหละ แต่คือแบบมาถึงขนาดนี้แล้วต้องไปให้สุดอะนะ โจเซฟใช่ไหม ซ่อนอย่างนี้โจเซฟแน่นอนเลย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไม่รู้ดิ เขาซ่อนเหมือนเขาจะแอบกล้องโจเซฟอยู่นะครับ ใครหนอ ฮันคือใครหนอ อู่ฉางนั่นเอง ไอชิบหาย เผลอปั่นไฟใกล้กับจุดที่ฮันอยู่ด้วยดิ นี่กูเป็นลัคกี้กายจริงปะเนี่ย มันไม่เห็นผม เยี่ยม มันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผม โอเค เสร็จเครื่องสามพอดีเลย โอ้ย มันมาจากนี่แล้ว ให้ตายเถอะ กูเกลียดมึงโจเซฟ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โจเซฟ กูเกลียดมึงอูช้าง เกลียดมึงสุดๆเลย โอ้ my god ขอเข็มฉีดยา ขอเข็มฉีดยา ขอแค่เข็มฉีดยา เข็มฉีดยามันออกง่ายนะครับ ถ้าเกิดไม่ออกนี่คือไม่ใช่ละนะครับ โอเค ดีเยี่ยม มันมาแล้ว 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 หลุมอยู่ไหนแล้ว ให้ตายเถอะหลุม หาไม่เจออ่ะ หาหลุมไม่เจอแน่เลย กูตายแน่เลย ตายแน่เลย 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 โอ้ยของ ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ตายแน่เลย เฮ้ยหลุม เอาไม่ใช่หลุม ไอ้ที่ตาฝาด โถ อ่า โอเค เริ่มขี้เกียจแล้ว อะยอมแพ้ นี่คือยอมแพ้นะฮะ อ่ะผมจะไม่กดยอมแพ้ วัดใจฮันดู ผมว่ามันจับนั่งแน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไงเก้าอี้อยู่ตนต่อตรงหน้าเลย ยอมแพ้กันแล้วกันนะ เออคลิปนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันจะเป็นคลิปของผมที่เล่นเยอะและต่อเนื่องที่สุดนะครับ คือปกติไอเราก็ไม่เคยอัดคลิปไอเดนต่อเนื่องขนาดนี้มาก่อนนะครับผม เอ่ออัดมากสุดก็แค่สามตานะครับผม มีแค่คลิปเดียวนะที่อัดแค่สามตานะครับผม หลังจากนั้นก็ไม่ได้อัดอีกเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนมากเลยผมจะอัดแค่สองแมตช์เป็นหลักแล้วก็ปิดคลิปนะครับ แต่วันนี้ก็ อุตส่าห์มาทั้งทีก็ขอยาวๆแล้วกันนะ อาจจะไม่สนุกแต่ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หน้าหนี ฮันใจดีอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะนะ เหนื่อยมากเลย คือนี่คือ อะไร นี่คืออะไร คือกูโชคร้ายมาทั้งวันแล้ว แล้วก็จู่ๆมาเจอฮันใจดีเนี่ยนะ สุดยอดไปเลยครับ ตั้งนานเพิ่งมาเจอฮันใจดี เยี่ยมจริงๆไอเดน ขอบคุณมากครับผม ไหนๆก็เจอแล้วก็เออ รีบเล่นรีบออกนะครับ เป็นไงคลิปยาว โอเค พอเราได้ไอขวดเอ่อแสงพราวแห่งป่าไม้ครบ ห้าสิบ อันต่อวันแล้วนะครับผม ซึ่งกูเล่นนานมากนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ผ่านมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง โอเค ตัดต่อยาวแน่กู ไปที่ร้านเพาะปลูกนะครับผมจะมีพวกอุปกรณ์นี้ขายอยู่นะครับ ทั้งบัวรดน้ำ เอ่อปุ๋ยฆ่าหญ้าแล้วก็เอ่อน้ำยาฆ่าแมลงครับ ซื้อสักหน่อยแล้วกันนะครับ ประมาณสักสามอัน ฆ่าแมลงอีกสัก โอเค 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 ปุ๋ยฆ่าหญ้าช่างมันก่อนแล้วกันนะ อัพความเติบโต น้ำนี่ต้องใช้แน่นอนครับผมนะ เพราะว่ายังไงคือพืชอ่ะก็ขาดน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม โอ้ ยาฆ่าแมลงเพิ่มแต้มเยอะมากฮะ รับเกลือแปดสิบเกลือไป นี่กูเล่นมาตั้งนานเพื่ออะไรแบบนี้เหรอเนี่ย ก็โอเคนะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดผมใช้เพิ่มมันจะยังใช้ได้อยู่ไหม เดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้แล้วค่อยใช้แล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เอ่อลานปลูกรวมคืออะไรวะ คืออะไรลานปลูกรวมผมไม่เข้าใจ สามารถส่งคำตอบรับคำเชิญปลูกรวม อ๋อ ก็คือส่งคำเชิญไปให้เพื่อนช่วยกันปลูกป่านั่นเองครับ ขอผ่านดีกว่า เอาเป็นว่าขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามด้วยไปแล้วสวัสดีครับ คลิปนี้กูตัดต่อเหนื่อยแน่นอน